ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมซุปเปอร์กันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงเหมือนเดิมนะครับ ก็มาอยู่กับน้องมีโอบินแล้วกันนะครับ ก็จะมาล้างรถดีฟ้า ก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรครับ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์ก็ของอีกเครื่องหนึ่งมันไม่ดีนี่นี่เอาโทรศัพท์แฟนมาถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวไม่มีคลิปอะไรจะลงก็จะมาล้างรถ แต่ภาพรถก็คัก นี่ใส่ไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันยังหลุดอยู่ นี่รอยล้มมานะครับ ที่คลิปใน TikTok นะ แล้วก็ไอ้นี่เนี่ยนะ เบี้ยวเลย ให้คนเร็วนะ เบี้ยวเลยครับ รถก็คักๆกังๆนี่นะครับ เดี๋ยวจะล้างไม้ให้เลี่ยมเลย สีเสือทะลอกหมดเลยนะ สีทำเองนะครับ เน่าๆ นี่ รอยล้มจากคลิป เดี๋ยวมาลองตัดดิฟ้า ติดเปล่า ยังไม่ได้ตัดเครื่องตอนเช้าเลยนะนี่ครับก็เดี๋ยวมาล้างรถดีฟ้าครับนกหูชาวบ้านเขาอ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะมาล้างรถเลยดีฟ้าครับแสงมันน้อยไปนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องมาตรงนี้นะ ก็จะล้างรถดีฟ้า ไม่มีคลิปไปทำด้วย มาล้างรถดีฟ้า โอเคครับ นี่ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวว่าจะเอาไปลงบอแล้วนะครับผม ล้างเสร็จแล้วเอาว่าจะไปลงบอนะครับ เดี๋ยว รอชมครับ รอชม ลงบอเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปชมบอหลังบ้านผมนะครับ ว่ามันจะลงบอได้เปล่าคันนี้ โอ้ แค่นี้ก็ คักแล้วครับ นี่ครับ ใครอยากให้ลงบอก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ทำให้นะครับผม เดี๋ยวมาชามาชมบอข้างหลังครับ ว่าบอมันลึกแค่ไหนครับ นี่นะครับ ก็นี่เป็นบอบ้านผมเองนะครับ ไม่ใช่บอ ของคนอื่นนะครับ อุ้ย รองเท้านี่แหละ ก็เดี๋ยวออกมา ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง คนดูเยอะ ผมก็จะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ว่า รถหลงบอเป็นยังไงครับ นี่ครับ ป่าเยอะแยะเลยเนี่ย บอก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคนดูเยอะก็ อาจจะลงบอนะถ้าคนดูเยอะนะ อาจจะลงบอ เออรถ รถเพิ่งทำมาด้วย ไม่เป็นไรเพื่อคนดูทำได้ครับ ก็สำหรับใคร ที่อยาก ให้รถคันนี้ลงบอก็ กดไลค์กด subscribe มานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้ายอดวิวมันดีนะ ถ้าไม่ดีก็ ขอคิดก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้อง เอารถไปเก็บก่อน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับผม จูงมาให้ทุกคนดูแล้วเพิ่งล้างเมื่อกี้เนี่ย คักแล้วดูดิ ดูดิ โอ้โห ก็ นี่นะครับเอาไว้ยั่วๆคนดูนะครับผม ดูคักอีกอะ ก็ นี่ครับ ใครอยากให้ลงบอก็ คอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับ